ทะเล
น้องแพร
น้องเพไป
น้องแพรพกปลาดาวไปด้วยเหรอ
อ่ะบ๊ายบายให้ทุกคนด้วยลูก
มันไม่กัดมันไม่กัดที่เราอยู่ โอ้
สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยแพรแฟมิลี่มาอยู่ที่กลางทะเลนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะน้ำลดลงไปตรงนู้นเลยค่ะ เราเลยสามารถเห็นปลาดาวกับปลาหมึกปูอะไรอย่างนี้
ไหนครับไหนครับ พี่พลอยปลาดาวอยู่ไหนครับ
นี่
จับให้มันสักตัวดิครับ
ฮะจับได้ไหมเนี่ย
จับเลย
ฮะจับได้ไหมพี่ตอง
ไม่ได้
มันกัด
จับเอาเหมือนกันนะ
มันมีหนามอยู่ขอบขอบ
ไหนไหนไหน ขอ ไม้เคลียร์หน่อย
เนี่ยครับ
ชืดโอ้ของจริงนะครับ ทุกท่านนะหงายท้องได้ไหมครับปั๊บโอ้โหหนึ่งดาวครับ นี่ได้หนึ่งดาวครับ
ได้หนึ่งดาวละ
มีอีกกี่ดาวครับ
ตรงนู้นอะมีเยอะเลยครับ
นี่
เอา
มี
ฟุบตรงนี้ก็มีอีกครับ
มีหนึ่งตัวเท่ากับมีหลายตัว
ครับ
นางต้องจำคตินี้ไว้
เมื่อกี้เราวิ่งไปยอดบอกให้เราวิ่งโคตร
เฮ้ย เฮ้ยพี่เพ่เอ้ยพี่พลอยทำแบบนี้ดู
มีอะไรอีกครับ
ไม่ติดมือเลยอ่ะ
เนี่ย เห็นไหมมันกระดึกกระดึกได้ข้างใต้อะ
มันอะไรนะ
มันขดึกขดึกได้
หนึ่ง
นี่ปูเฉฉวนที่ตองจับมาเราโยนทิ้ง
แบบหอย
มีปูข้างในอะ
ผู้เชี่ยว
ครับ วันนี้เรามากับ
เราจับได้เอามา
พี่ใบตองน้องใบเตยนะครับ นี่ฮะ
น้องจับปลาดาวให้ดูหน่อยสิคะ
เอาไปไหน
จับได้เหรอปลาดาวเนี่ย
จับได้ถ้าเบจับ
นี่ของแท้เลยปูเฉยๆ
ครับผม มีอีกไหมครับปลาดาวนี่มีแค่นี้เหรอแล้วอยู่ไหนปลาหมึก
อยู่ ตรง
นี่
ครับ
ตรงนู้น
ทรายนิ่มมาก
อยู่แถวลึกๆนู่น
ปลาหมึกอยู่ตรงนู้นครับ
ไป ไปกัน
ไปดู
โอ้โห ไป
ไปล่ากัน
ไปเลย
อีกแล้ว ไปพวกเราจะลุยต่อ
เดี๋ยวเรา ครับเดี๋ยวพวกเราไปล่ากันครับ ตอนนี้ น้ำทะเลนะครับ น้ำทะเลนู่นครับ
ปลาดาวปลาดาว
ลดลงไปไกลมากครับ ไหนครับ ได้อีกหนึ่งดาวหรือเปล่า
ได้ค่ะ
ไหนครับ
กำลังเดินอยู่
หนึ่งดาว อ่ะดูว่าใครจะได้ อ่ะตอนนี้ เดี๋ยวเรานับแต้มกัน อ่ะพี่พลอยหนึ่งแต้ม
หนูเจอหนึ่งดาว
เอานี่ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าของจริงนะครับคน
แข่งการหาปลาดาว
เฮ้ยดาวครับ
ปลาดาว เอาได้คนละแต้มนะครับ พี่ใบตอง
พี่ตอง
พี่ตองได้หนึ่งแต้มหรือเปล่า พี่ตองได้หนึ่งแต้มครับ
นี่
อุ้ยสองเต็ม้
โอ
เฮ้ย นี่
โอ้
ตรงนี้หนึ่งตัว
อุดมสมบูรณ์นะครับ
นี่
ครับ
นี่ด้วยค่ะ
เอาพี่ตองได้สามแต้มแล้วนะครับ
น้องก็เจอตัวนี้
น้องแพรไหน
ที่เหยียบ
เนี่ยขออนุญาตนะ
โผล่มาแล้วได้
โอ้โห นี่นะครับ
พี่พลอยนี่ก็คือแบบ
นี่ปลาดาวครับ นี่นี่อีกดาวครับ
โอ้ฉันดาวเยอะอีกแล้ว
โอ้ นี่อีกดาวครับ
มีประเดี๋ยวยิด้วย
เยอะมากนะครับอุดมสมบูรณ์นะครับอาแพรได้กี่ดาวแล้ว นี่
หนึ่งดาวสามดาว
น้องแพรเจอไหม
เจอค่ะตอนนี้
ตรงไหนครับ
ตรงนี้ เอาไม้มาเคลียร์หน่อยเฮ้ยตัวนี้ด้วย
นี่ ไม่มีไม้เดี๋ยวจับให้ครับ นี่ครับ
ตัวนี้ด้วย
ปลาดาวไทยไหนครับ
นี่
โอ้โห
แล้วก็ตัวนู้นด้วย เจอได้เลย
ไป เดินต่อ เดี๋ยว
น้องเจอไปซาดเลย
คว่ำไว้ให้เขาก่อน ฮะ ทุกคนดูนี่ครับ
อีกหนึ่งแต้มค่ะลุงชาญ
เจอ
พ่อ
เจอปลาหมึกไหมครับ
น้องเจอปลาหมึก
แบบนี้นะครับ
พ่อน้องเจอปลาหมึก
ดูเท้าครับ ดูเท้า ยึกยือยึกยือไปครับ
น้องเจอปลาหมึก
ลุงชาญพี่ใบตอนจับปลาดาว
อันนี้กับไป ไหน โอ้โห
พี่ตองไม่กลัวเลยอ่ะ
ได้อีกหนึ่งดาวครับ นี่
ไหนดูดิ
นี่อีกหนึ่งดาว นี่อีกหนึ่งดาว
เล่นแบบเตยดีกว่า
นี่อีกหนึ่งดาว โอ้พี่ตองได้หลายแต้ม
อุ้ยมีดาวตัวใหญ่
ของจริงนะครับ
อันนี้อะไรอ่ะปลาหมึกลุงชาญ
ขอจับหน่อย
จริงเหรอฮะนี่อะไรเนี่ย
ปลาหมึกอุ้ยปลาหมึกอุ้ยปลาหมึกอุ้ย
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
อุ้ย
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ตรงนี้ตรง
ทุกคนนะทุกคนคืออะไร
อันนี้ไม่น่าใช่อันเดียแต่น้ำมันฉูดอ่ะ
มันก็คือ
ฮะ
ปลาหมึกปลาหมึก
ใช่เปล่า
ใช่แน่นอนเดี๋ยวน้องเขาไปจับเอง
ที่ตองแทงตรงท้องมันมันเลย
อ่ะ อ่ะพี่ต้องเคลียร์ให้หน่อย
ปัดมาขึ้นแล้วนะแพ้ระวังระวังมันหนีบมือมันหนีบมือ
น้องเพลงอะไรอยู่
ไม่ใช่มั้งกระพูนมั้ง อะไรเนี่ย
คุณแม่
ตัวอะไรเนี่ย
ด้วยอะไร
เอามันจะหายไปแล้ว
หายไปแล้ว
มันจะหายไปแล้วทุกคน เอาน้องเตยช่วยพี่
แล้ว
อ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าตัวนี้จะคือตัวอะไรนะ
เราต้องหาไม้มา
เอาหายไปไหนแล้ว ทุกคน
มันมุดเลียวขนาดนั้นน้องทายว่าปูแน่นอนค่ะ
พี่มันหนีบมือพี่เด้อหายอ่ะทุกคน
มีตัวอะไรอีกเนี่ยนอกจากปลาดาวเนี่ย
แม่งกระพุนแล้วก็ปลาหมึก
เดี๋ยวเราจะไปหาที่มันแปลกกว่าปลาดาวนะครับ
หอย
โอ้ปลาดาวนี่เยอะจริง
เจ็บเท้าไหมล่ะ
เดี๋ยวพี่จะกินด้วยนะ
เอาละ
ๆนู่นนะครับ เดี๋ยวเราไปถึงด้านนู้นเลยนะครับ พี่พลอยด้านนู้นเลย
เวลานู้นผมจะจะตกแล้วล่ะ
ฮะจะตกแล้ว
ยังยัง
เลยแบ่งกับพูนกับตู้นะเอ้ยป่าดาว
ไป
เฮ้ยปีตองไปแล้วปีตองตัวนะ ตอนนี้นะคะเราก็มาเล่นจับปูนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำแกงกินนะคะ เดี๋ยวเรารีบหากันเลยค่ะ
อ่าตรงนี้เลยครับแพร
ตัวนี้
นี่
แล้ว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 พี่เตยได้สองตัวเลย
นี่นะครับนี่เด็กๆ
น้องแพรยังไม่หมด
เด็กๆมีความสุขกันมากครับอืม
ไป
เหมือนเราจับปู
นี่ดูเปลือกหอยที่พ่อได้มานี่
โอ้ย
เป็นไงบ้างครับ นี่ นี่นะครับ นี่มันก็หาดส่วนตัวแล้วนะครับ ทางหาดมีแต่เรา
โอ้ยโคตรเยอะ
ตัวสั่นเลยอะ
น้องแพรชอบให้มันเดียมมือ
น้องแพรเดี๋ยวพี่เตยได้อีกเยอะแยะเลย
อ่าพี่เต้ได้แล้ว
วิแพ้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 อะไร
เฮ้ย ปูหล่นปูหล่นแพ้
ฮะ
ปูหล่น
โอ้หล่น
เอาขวดลงมา
โยกหมุนตัวในสกิ
เดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูปูนะครับ
ปูลม
เฮ้ยพอก่อนดูดิอย่างเยอะอะ
เออ
เอาน้องเอาวางไว้ตรงนี้นะ
จับ
ตอนนี้นะคะก็พบกับจอนพลอยแพรแฟมิลี่พาเที่ยวทะเลนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาเจอปูลมนะคะ ตอนนี้นะคะ พี่ๆก็เริ่มปวดขาแล้วเราเลยให้พี่พัดห้าวินาทีนะคะ น้องก็เลยมาไล่เก็บเองนะคะ ก็เลยเยอะมาก คือแบบเราขนลุกเลยเนาะตั้งแต่แรกเรารู้ว่า เอ๊ะ มันใช่ปูลมไหม
แพรวิ่งเอาขวดไว้พี่เตยก่อนเร็ว
โอเค
ๆพี่บอย
น้องเก็บปูได้เยอะเลย
มีเสียงสะนี่
น้องแพร
อ่ามี
อะไร
อุ้ยน้ำเริ่ม
เริ่มมา ถ้าปลาดาวมานะ เดี๋ยวควายเองค่ะลุงชาญน้ำ
อุ้ยน้ำมาแล้ว
ไหนครับ
มาแล้วครับ
น้ำมันมาแล้วครับ
เตรียมตัววิ่งสิครับรออะไรครับ
ทุกคน อันนี้มันสึนามิหรือเปล่า
น้ำลดขนาดนี้ก็ต้องสึนามิแล้ว
เหตุการณ์แบบนี้นะครับ ทุกคนนะ ก่อนจะเกิดขึ้นสึนามินะครับ น้ำทะเลเนี่ย ได้ไหลกลับสู่ทะเลนะครับ อย่างรวดเร็ว
กลัวปะการังครับ
ไหลกลับไปนะครับ จนมองนะครับ มองไม่เห็นน้ำทะเลนะครับ แล้วก็ตอนนี้น้ำทะเลเริ่มไหลย้อนกลับมาแล้วครับ
เตรียมตัววิ่งเลยครับ
ตอนนี้น้ำทะเลขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
เตรียมตัววิ่งเลย เตรียมตัววิ่งแล้วแต่เดี๋ยว
ลุงชานขาแล้วดินมันไม่ดูดเราเหรอของทะเลของเรามา
ดูดครับ
เนาะ
ต้องไปดูดมันมันดูดที่เป็นโคลน
ด้านนู้นเริ่มมีคลื่นแรงนะครับคลื่นเริ่มก่อตัวสูงขึ้นอ่ะแมงกะพรุน ตอนนี้เราออกมาไกลมากนะครับ ออกมาไกลจากฝั่งมาก ถ้าเกิดขึ้นใหญ่นี้เราคงจะวิ่งกลับไม่ทันนะครับ นี่นะครับ ไกลมากครับผม
เตรียมตัวใส่เกียร์หมาแล้วนะหมาแล้วมอเตอร์ไซค์
ทะเลไทยนะครับนี่
มันเริ่มดูดีแล้ว
ปลาดาว
อุดมสมบูรณ์นะครับ
ตอนมาน้ำเยอะกว่านี้อีกอะ
นี่นะครับ เยอะแยะมากมายครับ ตอนนี้คลื่นเริ่มก่อตัวนะครับ คลื่นเริ่ม น้ำทะเลตอนนี้น้ำทะเลเริ่มเพิ่มระดับขึ้นมาแล้วนะครับผม ทุกคนครับ ตอนนี้ พระอาทิตย์กำลังตกนะครับ